Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
พวกเรามันก็เหมาะกับแค่ถ้วยกาแฟกระดาษเท่านั้นแหละ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ episode นี้เนี่ยเราจะมาพูดกันต่อจากตอนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราคุยกันถึงหัวข้อที่ว่า กฎเหล็กห้าข้อนะครับ เพื่อช่วยให้คุณฝ่าวิกฤตโควิด โดยคุณ Simon Sinek นะครับ episode เมื่อวานเนี่ยผมเล่าให้ฟังไปแล้วทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะครับ ใน episode นี้ผมจะมาเล่าต่อในข้อที่ห้านะครับ ข้อนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมเปิดมาอย่างนี้ฮะ พวกเราก็เหมาะกับแค่ถ้วยกาแฟกระดาษเท่านั้นเองแหละนะครับ ในข้อที่ห้าเนี่ยคุณ Simon Sinek เขาเล่าต่ออย่างนี้ฮะ เขาเล่าถึงเรื่องราวอันหนึ่งครับ เรื่องราวนี้เนี่ยนะครับ มีอดีตนายทหารยศสูงคนหนึ่งครับนะครับเขากำลังเดินเข้ามาในหอประชุมขนาดใหญ่นะ มีทหารนะครับเป็นพันนายนะครับเข้าฟังการบรรยายครั้งนี้นะครับ อดีตนายทหารคนนี้เนี่ยนะครับเขาเดินเข้ามาพร้อมกับแก้วกาแฟกระดาษธรรมดาธรรมดานะครับใบหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆใน ใน YouTube เนี่ยเขาเล่าของคุณไซมอนเนี่ยเขาเล่าว่าเอ่อเขาใช้ภาษาอังกฤษคำว่า stereo foam cup ก็คือเหมือนถ้วยโฟมเนาะแต่ผมแปลเป็นภาษาไทยให้มันเห็นภาพอย่างนี้แล้วกันว่ามันเหมือนเป็นแก้วกาแฟกระดาษกระดาษดาษทั่วไปอ่ะใบหนึ่งอ่ะนะครับไม่ได้มีราคาอะไรนะครับ ในอดีตนายทหารยศสูงท่านนี้เนี่ยยกมันดื่มจิบหนึ่งนะครับแล้ว แทนที่เขาจะพูดตามสคริปต์ที่เขาถือมานะแต่เขากลับมันวางลงนะครับแก้วเนี่ยวางลงแล้วเริ่มเล่าเรื่องอย่างนี้ครับ พวกคุณรู้ไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็มาบรรยายในงานนี้ณหอประชุมแห่งนี้ณตอนนั้นนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยยังดำรงตำแหน่งนายทหารระดับสูงอยู่ ผมได้รับเชิญนะครับให้บินมาพูดที่งานนี้โดยบินมาในระดับ business class นะครับผมพอลงเครื่องบินมันปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีนายทหารมารอรับผมอยู่ที่สนามบินนะครับ พอผมนั่งเอ่อพาพาผมเนี่ยนั่งรถผู้บริหารอย่างหรูมาส่งที่โรงแรม พอถึงที่โรงแรมห้าดาวเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ทำการยกกระเป๋าเช็คอินให้ผมเรียบร้อยนะครับพาผมเนี่ยไปที่ห้องพักผ่อนสะดวกสบายมากๆเลย ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับหรือ butler เนี่ยก็พาผมนะครับเดินทางมาที่หอประชุมแห่งนี้แหละเขาเชิญผมไปรอที่ห้องรับรองอย่างดีนะครับมีพนักงานมาเสิร์ฟกาแฟในถ้วยเซรามิกอันสวยหรูมีราคา ย้อนภาพมาณวันนี้ ตอนนี้เอง ผมเนี่ยไม่ได้ตำไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายทหารชั้นสูงแล้ว ผมบินมาที่เมืองนี้เอง ผมนั่งรถแท็กซี่เข้ามาพักที่โรงแรม ผมทำการยกกระเป๋าเดินทางเข้ามาเช็คอินที่โรงแรมนี้ด้วยตัวเอง พอเช้าวันนี้ผมก็เรียกแท็กซี่ให้มาส่งผมที่หอประชุมแห่งนี้ พอผมเดินเข้ามาที่ล็อบบี้ ผมถามกับเจ้าหน้าที่ครับว่า ผมขอรับกาแฟหน่อยได้ไหมครับ เจ้าหน้าที่ทำยังไงรู้ไหมฮะ เจ้าหน้าที่ท่านนั้นเนี่ยก็ชี้ไปที่เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ และบอกว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะบริการตัวเองได้เลยนะครับ ผมเดินไปที่เครื่องชงกาแฟเครื่องนั้น และทำการกดกาแฟใส่ถ้วยกาแฟกระดาษบ้านๆใบนี้แหละ ใบที่ผมถืออยู่ณตอนนี้ บทเรียนที่ผมได้จากที่ได้รับก็คือว่า ถ้วยกาแฟเซรามิกอันสวยหรูใบนั้นเนี่ย มันไม่ได้เสิร์ฟให้กับผมครับ มันเสิร์ฟให้กับคนที่ถือตำแหน่งนั้นๆนะครับ มันเสิร์ฟให้กับคนที่ถือตำแหน่งนายพลยศสูงคนนั้นนะครับ หรือภาษาบ้านๆก็คือคนที่กำลังถือหัวโขนสวมหัวโขนอันนั้นอยู่นะครับ ผมได้ข้อคิดครับว่าวันหนึ่งเนี่ยที่คุณไม่ได้สวมหัวโขนอันนั้นแล้วเนี่ย คุณเองก็แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับถ้วยกาแฟกระดาษบ้านๆเท่านั้นแหละครับ ขอให้จำไว้นะครับว่าเวลาคุณมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นหน่อยเนี่ย ก็จะมีคนมาเอาใจคุณ เอาของหรูหรามาบำเรอคุณต่างๆนานา ขอให้จำไว้นะ ของเหล่านั้นมันไม่ใช่เพื่อคุณครับ แต่มันเพื่อหัวโขนที่คุณแค่กำลังสวมมันอยู่เท่านั้นเองนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ย มันก็เหมาะกับแค่ถ้วยกาแฟกระดาษเท่านั้นแหละครับ ด้วยข้อคิดอันนี้เนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยนะครับ อย่าไปยึดติดนะครับ กับตำแหน่ง ยศลาภต่างๆ การสรรเสริญเยินยอ สิ่งของภายนอกที่ดูหรูหรา ฟู่ฟ้า ฟุ่มเฟือยนะครับ แต่ให้คุณเนี่ยโฟกัสกับความสง่างาม ความยิ่งใหญ่จากภายในตัวคุณนะครับ ถ้าเทียบกับหลักพุทธศาสนานะครับ ผมก็เทียบได้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวไว้นะครับว่าของต่างๆ สิ่งของต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นของนอกกายเราทั้งสิ้นนะครับ ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับเรื่องนี้ ผมก็ได้ข้อคิดแบบนี้นะว่าในข้อที่ห้าเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อที่ผมเองชอบมากๆนะครับ มันทำให้ผมนึกเนาะว่าเออในภาวะวิกฤตที่เรากำลังรับมือกับเอ่อความยากลำบากแบบนี้เนี่ยนะครับ คุณลองมองไปรอบๆกายคุณเนาะรอบๆตัวคุณครับ ว่าเมื่อเรากำลังประสบภาวะลำบากเนี่ยมีใครกันที่ยื่นมือเข้ามามาช่วยเหลือเรานะครับ ขอให้คุณจำไว้เลยนะนะครับ มันตรงกับเอ่อกฎเหล็กข้อที่สี่เลยเนาะนะครับ ว่าถ้าคุณอยากจะให้คนรอบๆตัวคุณเนี่ยนะครับมาช่วยเหลือคุณเนี่ย คุณเองต้องช่วยเหลือคนรอบข้างเมื่อเขาขอความช่วยเหลือคุณ ไม่มีใครหรอกน้อยมากครับที่อยู่ๆอยากจะมาช่วยเหลือคุณโดยที่คุณไม่เคยมีไปช่วยเหลือเขามาก่อนเลยขอให้คุณเริ่มต้นที่ตัวคุณเองนั่นแหละนะครับถ้าคุณเห็นใครกำลังมีปัญหาและคุณพอที่จะช่วยเหลือพอที่จะทำอะไรได้บ้างเนี่ยขอให้คุณ เริ่มลงมือทำถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับขอให้คุณเริ่มที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยเหลือเขานะครับแล้วณวันนี้ถ้าคุณเองเนี่ยเกิดเหตุที่ต้องการความช่วยเหลือบ้าง นะครับอย่ากลัวครับอย่ากลัวที่จะพูดออกไปครับอย่ากลัวที่จะพูดออกไปขอความช่วยเหลือออกไปจากคนรอบข้างคุณจากเพื่อนๆคุณจากครอบครัวของคุณนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือหรือ support คุณแต่คุณต้องช่วยเหลือเขามาก่อนหน้านี้นะครับก็ย้อนกลับมาที่ข้อที่ห้าข้อนี้เนี่ยนะครับก็คือว่า ลองนึกดูนะว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยนะครับ คุณเองเนี่ยถ้าคุณเองถ้าคุณเอง ถูก lay off มานะครับคุณไม่มีตำแหน่งแล้วนะครับ คุณไม่ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเจ้านายคน แล้วเนี่ยนะครับลูกน้องคุณเนี่ยเขา treat คุณยังไงเขาพูดคุยกับคุณยังไงนะครับถ้าเขาพูดคุยกับคุณไม่ดีเหมือนเดิมเนี่ยก็ขอให้คุณเข้าใจไว้ว่า เขาเองไม่ได้ผิดเนาะนะครับการที่เมื่อก่อนเนี่ยที่ลูกน้องคุณเนี่ยพูดจาคุยกับคุณดีๆดูแล support คุณ ดีๆทุกสิ่งต่างๆ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็แค่ทำตามที่จะ support ตำแหน่งของคุณเท่านั้นเอง เขาไม่ผิดครับ ในโลกใบนี้มันเป็นอย่างนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมองลึกลงไปว่าถ้าณวันนี้เนี่ยคุณจะลุกขึ้นมาที่จะ ทำอะไรนะครับขอให้มองไปที่มากไปกว่าของนอกกายคุณมองไปมากกว่ายศลาภยศตำแหน่งต่างๆที่คุณกำลังถืออยู่ของพวกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นของนอกกาย ของจริงๆของจริงๆมันคืออยู่ในตัวคุณครับคือสิ่งที่คุณกระทำคือหัวใจของคุณนะครับว่าคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนอย่างไรสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะครับอันนี้ก็คือสรุปกฎข้อที่ห้าของคุณ Simon Sinek นะครับโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับคุณจะผ่านมันไปได้อย่างไรนะครับก็ episode นี้ก็จบลงแล้วนะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามกับ Start with Wai Podcast นะครับก็ช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าผมเริ่มเอ่อมาทำ podcast แล้วก็เรียกว่า publish มันออกไปในวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็เริ่มเมื่อวานแล้วก็วันนี้คือวันอาทิตย์นะครับที่ผม publish มันออกไปนะครับก็เริ่มทดสอบบางสิ่งบางอย่างครับจากเดิมทีผมก็จะมี podcast ตอนใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มทดลองมาว่าลองทำในวันเสาร์อาทิตย์ดูบ้างนะครับซึ่งผลตอบรับเมื่อวานเนี่ยที่ผมเริ่มมี podcast ในวันเสาร์เนี่ยก็เห็นคนเข้ามาฟังกันปริมาณที่เยอะมากๆเลยแทบจะเป็นการ new high เลยนะครับก็ผมก็เลยเรียกว่าก็จะลองดูครับตั้งแต่นี้ต่อไปก็ลองจะพยายามดูว่าจะทำ podcast ในวันเสาร์อาทิตย์ได้บ่อยไปต่อเนื่องได้แค่ไหนนะครับก็จะพยายามนะครับก็มี feedback อย่างไรก็ add Line Official Account at StartWithWai ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.